ไร้สาระ ไปกินไอ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาพบกับพลอยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยอย่างไรไม่ให้สิวขึ้นค่ะ จากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะ ทำให้ผู้คนทั่วโลกต้องหันกลับมาสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการใช้ชีวิตที่ต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานั้นนะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกอึดอัด ไม่คุ้นเคย ไม่ชิน แต่บางคนที่อยู่ในกลุ่มคนที่เป็นสิวง่าย อาจจะประสบกับปัญหาสิวได้ง่ายเช่นกัน ซึ่งอาจจะเกิดสิวผด สิวอุดตัน หรือสิวเสี้ยนนะคะ ที่มักเกิดขึ้นในบริเวณแก้ม คาง หรือตามกรอบหน้านะคะ หลังจากการสวมใส่หน้ากากอนามัย ส่วนสาเหตุนั้นค่ะ มาจากไขมันที่ผลิตออกมาจากต่อมไขมันใต้ผิวหนังนะคะ ระบายออกมาได้ไม่ดี จึงกลายเป็นอาหารของเชื้อยีสต์นะคะ ที่อยู่บนใบหน้า ส่งผลให้ผิวหนังของเราเนี่ยเกิดการอักเสบและอุดตันได้ง่ายมากขึ้น ดังนั้นค่ะ วันนี้พลอยนะคะ จึงรวบรวมทริคดีๆนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถกลับไปดูแลผิวหน้าให้ห่างไกลสิว แม้ต้องใส่หน้ากากอนามัยได้ค่ะ ข้อแรกนะคะ เลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ บำรุงผิวเนื้อหนัก หนึ่งในปัญหาของการเกิดสิวจากการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกวันนะคะ ที่หลายคนเนี่ยมองข้าม ก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเนื้อหนัก ยิ่งทาเยอะก็มีโอกาสที่จะเกิดการอุดตันได้มากขึ้น เพราะผิวบริเวณส่วนนั้นค่ะมีการสัมผัสกับผิวหน้าตลอดเวลา อีกทั้งยังไม่ค่อยได้ระบายอีกด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะแนะนำให้เปลี่ยนมาลองใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า เป็นแบบเนื้อบางเบาอย่างเนื้อเจลหรือว่าเนื้อน้ำนะคะ ไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ แค่นี้ผิวหน้าของเราก็มีโอกาสเกิดการอุดตันได้น้อยลงแล้วล่ะค่ะ ข้อสองค่ะ เปลี่ยนหน้ากากอนามัยทุกวันและถอดระบายอากาศบ้าง ด้วยปัญหาการขาดแคลนหน้ากากอนามัยนะคะ ประกอบกับปัญหาการโกงราคา ทำให้หลายคนนะคะ อาจจะใส่หน้ากากอนามัยซ้ำหลายวัน ทั้งที่จริงแล้วค่ะ การเปลี่ยนแมสทุกวันนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนั่นเอง ดังนั้นเพื่อป้องกันการนำสิ่งสกปรกมาติดบนใบหน้าของเรา แนะนำให้เปลี่ยนทุกวันนะคะ หรือถ้าจำเป็นจริงๆ แนะนำให้ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ มาซับอีกชั้นหนึ่ง หรือถ้าใครใช้แมสแบบผ้า ก็ควรถอดซักทุกวันเช่นกัน ที่สำคัญค่ะ ระหว่างวันควรถอดเพื่อระบายอากาศบ้างนะคะ แต่ควรถอดในที่ที่มีอากาศหมุนเวียนมากพอ และมั่นใจว่าบริเวณนั้นปลอดภัยจากเชื้อโรคด้วยค่ะ ข้อสามค่ะ งดแต่งหน้าสักพักนะคะ ถ้าอยากให้ใบหน้าใสไร้สิวในช่วงวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะคะ เราคงต้องพักแต่งหน้าสักพักนะคะ เพราะการแต่งหน้า การใช้เครื่องสำอางต่างๆ ลงบนผิวร่วมกับการใส่หน้ากากอนามัยนั้น ถือว่าเป็นการทำร้ายผิวให้ก่อเกิดสิวได้ง่ายเลยล่ะค่ะ ดังนั้นนะคะ ควรเว้นจากการแต่งหน้าสักพัก นอกจากจะช่วยลดโอกาสการเกิดสิวอุดตันแล้ว ผิวของเราก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ เพราะไม่มีเครื่องสำอางไปกดทับอีกชั้นหนึ่งนั่นเองค่ะ ข้อสี่ค่ะ ล้างหน้าให้สะอาด แน่นอนว่าในแต่ละวันนะคะ ทุกคนแทบจะใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ซึ่งสิ่งสกปรกอาจจะเกาะติดมากับหน้ากากอนามัยของเรา แล้วก็ผิวของเราด้วยนะคะ ดังนั้นเมื่อกลับมาถึงบ้านค่ะ จึงควรทำความสะอาดทันที ถ้าใครที่ใช้ครีมกันแดดทาตอนเช้านะคะ แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ลบเครื่องสำอางทำความสะอาดก่อน แล้วจึงตามด้วยผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่เหมาะกับสภาพผิวของแต่ละคนนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือการใช้กระดาษทิชชู่เช็ดหน้า แทนการใช้ผ้าขนหนูนะคะ เพื่อเป็นการลดการสะสมของแบคทีเรีย เพียงเท่านี้ค่ะ ผิวของเราก็สะอาดนะคะ ปราศจากสิ่งสกปรกที่ติดมาจากหน้ากากอนามัยแล้วค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อห้า ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลปัญหาเรื่องสิวโดยเฉพาะค่ะ ปิดท้ายกันด้วยวิธีการดูแลผิวหน้าให้ห่างไกลสิวนะคะ แม้ต้องใส่หน้ากากอนามัย แนะนำว่าหลังจากล้างหน้าสะอาดดีแล้วนะคะ เราควรดูแลใบหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ดูแลปัญหาเรื่องสิวโดยเฉพาะ หรือถ้าบางคนไม่อยากจะเสียเงินกับสกินแคร์เพิ่มขึ้นนะคะ ก็อาจจะใช้เจลหรือครีมแต้มสิวที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติปลอดภัย แต้มลงไปในบริเวณที่เป็นสิว เท่านี้ค่ะ สิวของเราก็จะค่อยๆแห้งและยุบลง ไม่ต้องเป็นกังวลอีกต่อไปนะคะ และนี่ก็คือทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการใส่หน้ากากอนามัยอย่างไรไม่ให้สิวขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากชิลไปไหนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ พลอยต้องขอลาไปก่อนนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้า สวัสดีค่ะ